อีกสองอีกชุดหนึ่งมาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ต้องจากไหนคะ ได้ค่ะ โอเคไปไหม
ขยับมานี่ด้วยขยับมานี่ดีกว่า
ขยับทางไหน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนวันนี้นะคะ อีจันก็อยู่ที่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ วันนี้เนี่ยตัวแทนคนตาบอดแล้วก็คนตาบอดเนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ จะมาร้องเรียน สคบนะคะ หลังจากที่โดนบริษัทรายหนึ่งนะคะ ถูกหลอกให้ลงทุนในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันค่ะ จะยื่นยังไง
ก็ขอหนังสือสคบ
จับอันนี้ขึ้นให้พี่หน่อยค่ะเก็บ
ก็
ปิดได้
ไป
ยื่นนะคะไลฟ์ได้
พี่ถือไหม
ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ที่เรามาร้องเรียนเรามาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะมีในส่วนของตัวแทนคนตาบอดแล้วก็กลุ่มผู้เสียหายนะคะตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เสียหายเนี่ยห้าหมื่นรหัสแต่ตอนนี้มีเข้ามาคือสี่ร้อยสิบสองรหัสนะคะเป็นความเสียหายจากการดำเนินธุรกิจเครือข่ายขายตรงค่ะที่ได้รับใบอนุญาตซึ่งก่อนหน้านี้เขาเปิดขึ้นมาในช่วงของวิกฤตโควิดนะคะโควิดเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะมาช่วยวิกฤตโควิดช่วยชาตินะคะก็ให้ทุกคนที่ได้รับเงินจากทุกส่วนมาเนี่ยมาลงทุนออนไลน์นะคะแล้วจะได้รับเงินปันผลเป็นทุกเดือนรายเดือนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาพอเปิดดำเนินการได้สามเดือนได้ไป ห้าหมื่น รหัสคูณ สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็มูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านบาทนะคะก็ได้บอกว่าได้รับใบอนุญาตสคบแล้ว หลังจากได้รับใบอนุญาตสคบแล้วก็ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนตามที่กล่าวอ้างตอนแรกได้ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยที่มาลงทุนด้วยเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้เสียหายเป็นบุคลากรเป็นผู้พิการทางสายตา นะคะจำนวนมากพอสมควร แล้วก็มีความหวังจะได้ในเรื่องของการเยียวยานะคะ แต่วันนี้ไม่ได้รับการจ่ายตามที่กล่าวอ้างก็เลยมาขอ เขาเรียกอะไรคะไม่รู้จะไปแจ้งความที่ไหนอะค่ะ ก็มาร้องขอว่าจะทำเดิมการยังไง ก็พอดีว่าเห็นว่าเป็นผู้พิการทางสายตา ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรามองว่ามีเจ้าภาพด้วยก็คือตัวสคบเองน่าจะช่วยเราในเรื่องของการ ประสานงานนะคะกับบริษัทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคืนทุนให้เขาไปก่อนนะคะเพื่อเพื่อความเสียหายมันบรรเทาเบาบางไปกับโดยเฉพาะกลุ่มของผู้พิการทางสายตา แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายอีกอีกหลายท่านเพราะมันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตอะค่ะมันต้องเข้าใจว่า โจรเนี่ยมักจะใช้วิกฤตอะเป็นวิกฤตเพื่อให้มันเป็นโอกาสของตัวเอง วันนี้ก็เลยต้องพาในส่วนของผู้เสียหายตัวนี้ค่ะออกมานะคะ
ซึ่งเขาอ้างจะจ่ายมาหลายรอบแล้วแล้วเขาก็ผัดมาเรื่อย
อันนี้อันนี้เราลงทุนไปเมื่อเดือนไหนที่เริ่มลงทุนซื้อ
เเขาเปิดกิจการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะเป็นเป็นช่วงวิกฤตโควิดพอดี นะคะแล้วก็ดำเนินการมาได้รับใบอนุญาตวันที่
ยี่สิบแปด
สิบแปด มิถุนายน แล้วเขาก็บอกว่าไม่สามารถจ่ายได้ค่ะ
อันนี้คือลงกันครั้งแรกลงกันไปคนละประมาณเท่าไหร่ที่เสียหายไป
ครั้งแรกคนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทเบื้องต้นนะคะ แล้วก็แนะนำห้าคนได้เงินเดือน ห้าพัน แนะนำสิบคนได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งแนะนำยี่สิบคนได้เงินเดือน สองหมื่น
อันนี้ปันผลที่คุยกันตอนแรกจะเริ่มจ่ายเดือนไหนตอนแรก
แต่ไม่ได้
ก็เริ่มจะจ่ายเดือนไหนคะ
สามสิบเจ็ดวันแรก
ก็สามสิบเจ็ดวันหลังจากที่สมัคร
สามสิบเจ็ดวัน
ก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมประมาณเดือนกว่าๆเขาบอกจะจ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตั้งแต่เดือนแรกก็ไม่มีการจ่ายเลย
จ่ายในเบื้องต้นอยู่แล้วค่ะมันจ่ายชุด
จ่าย
แต่ชุดแรกๆค่ะแต่ชุดที่มาสมัครเมษาพฤษภามิถุนาไม่ได้รับส่วนนี้ค่ะ
แรกๆครั้งแรก เดี๋ยวพี่มาตรงนี้เลยค่ะ
จ่ายจ่ายยังไงนะพี่
คือคืออย่างนี้นะคะเขาอ้างบอกว่าลงลงทุนครั้งแรก สองพันหนึ่งร้อย บาทลงครั้งเดียวแล้วไม่ต้องลงทุนอีกเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจะมีรายได้ให้ประจำทุกเดือนถ้าคุณสามารถแนะนำคนได้ห้าคนสิบคนยี่สิบคนตามที่เขากล่าวอ้างในเมื่อทุกคนต้องการเงินเดือนรายได้ประจำทุกคนก็เก็บหอมรอมริบเงินที่มีอยู่บางคนได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาทเอามาลงหมดเลยก็ทุกคนหวังเพื่อที่จะได้เงินเดือนละ สองพันหกร้อย บาทหลังจากที่หักออโต้ชิปแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับเงินส่วนนี้เลยและทางบริษัทก็อ้างว่าสคบไม่อนุมัติให้จ่ายซึ่งเราไม่ทราบว่าเขาเคยยื่นแผนนี้กับสคบหรือเปล่านะคะเราอยากที่เรามาวันนี้เราไม่ได้มาฟ้องร้องใครแต่เรามาอยากให้สคบตรวจสอบนะคะว่าแผนที่เขาเคยอ้างบอกว่าจะจ่ายเนี่ยเขาเคยยื่นกับสคบไหมเพราะเขามาอ้างกับสมาชิกว่าสคบไม่อนุมัติให้เขาจ่ายตามที่เขาเสนอไป
คือมันเป็นประเด็นอย่างนี้นะคะอยากเพิ่มเติมว่ากรณีแบบนี้มันมีหลายเคสแล้วสำหรับบริษัทที่ดำเนินการก่อนได้รับใบอนุญาตแล้วปั่นก่อนนะคะพอได้รับใบอนุญาตเสร็จปุ๊บก็ ก็บอกว่าสคบไม่ให้จ่ายซึ่งมันเป็นข้ออ้างของของการดำเนินธุรกิจในเรื่องของการปั่นในรูปแบบใหม่เขาเรียกว่ามีที่ลงเขาเรียกว่าลงบนฟูกอะค่ะหลายๆบริษัทจะเป็นเช่นนี้ปั่นก่อนแล้วได้ใบอนุญาตพอได้ใบอนุญาตบอกว่าจ่ายแบบเดิมไม่ได้อันนี้ต้องช่วยกันตรวจสอบและดูแลโดยเฉพาะกลุ่มนี้
ธุรกิจ ธุรกิจขายตรงของเขาที่บอกนะมัน มีสินค้าไหม
มีสินค้าใช่ไหมคะเป็นกาแฟ
มีสินค้าสองตัวค่ะ คือกาแฟแล้วก็คอลลาเจน
ค่ะ
แล้วเราให้เราขายไหม
อ่าตัวนี้คือเขาบอกว่าก็ให้แนะนำค่ะเพราะส่วนมากก็จะชวนเชิญชวนให้เราแนะนำคนมาห้าคนสิบคนยี่สิบคน ทุกคนก็ไปต้องการจุดนี้คือทุกคนต้องการรายได้ประจำทุกๆเดือน ทุกคนก็เลยมุ่งไปที่ห้าคนสิบคนยี่สิบคนค่ะ
คือไม่ได้ให้เราขายของแต่ให้เราหาลูกทีม
ให้คนแนะนำคนค่ะเน้นการแนะนำคน
ใช่ค่ะ เน้นแนะนำคน
แนะนำคน
อืม
เน้นแนะนำมาลงทุน
โดยเฉพาะตอนนี้เราเขาเน้นเรื่องของวิกฤตโควิดไม่ต้องแนะนำอะไรแนะนำทางออนไลน์ก็เอากลุ่มคนพิการที่รับรายได้ตรงเนี้ยค่ะมา
ถึงถึงไม่แนะนำเลยก็มีรายได้ครับผม
ไม่ไม่ไม่ต้องแนะนำก็มีรายได้คือสี่พัน
ให้เดือนสี่พัน
ค่ะนี่คือแผนของเขา
ไม่ต้องแนะนำใครก็ได้สี่พันแนะนำห้าคนได้ห้าพันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ของนี่ไม่เคยขายไม่เคยอะไรเลยถูกไหมคะ
ก็ก็คือเราได้ของมาค่ะ ครั้งแรกเขาพูดบอกว่าสินค้าที่ได้ถือว่าเป็นของแถมนะครับเขาพูดแบบนี้นะคะ
มีคลิปนะคะมีคลิป
ค่ะมีคลิปค่ะ มีคลิปที่ เอ็ม ดี ที่เขาพูดแผนการตลาดค่ะ เราพวกเราก็หลงเชื่อ และเป็นช่วงที่โควิดนะคะ เป็นช่วงที่เราทำมาหากินไม่ได้ เป็นช่วงที่เราอยากมีรายได้ เราก็หลงเชื่อตรงนี้เพราะว่าเราต้องการรายได้ประจำทุก ๆ เดือนใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ไปชวนญาติพี่น้องคนที่เรารักทุกคนมาลงทุนตรงนี้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้ติดต่อเจ้าของได้ไหมคะ
ติดต่อได้ค่ะ แต่เขาเลื่อนการจ่ายมาแล้วห้าครั้งค่ะ
เลื่อนการจ่ายมาแล้วห้าครั้ง
ค่ะ บอกว่าจะจ่ายบอกว่าจะจ่าย แต่นี่คือเป็นครั้งที่หกคือพี่ก็ทนไม่ได้ ใต้องค์กรพี่เปียจะมีคนอยู่ประมาณพันกว่าคน ทุกๆวัน
พี่พี่พี่เปียนนี่เป็นเป็นผู้นำที่ที่ได้รับเงินแล้วนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับคนที่
กับทีมงาน
ทีมงานก็เลยต้องออกมาออกแสดงตนนะคะ
ที่มาข้างหลัง ค่ะ จริงๆพี่พี่ได้มาหรือยังพี่ได้มาแล้วค่ะ แต่พี่สงสารทีมงานที่พี่แนะนำเขามา ที่แล้วพี่ก็ไม่ชอบพี่ไม่อยากให้
คือ
เอ็ม ดี เขาทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะที่พี่มาวันนี้
คือคือ โดยเฉพาะกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มผู้พิการทางสายตาเนี่ย
ตัวเลขตอนนี้ที่ไม่ได้เลยนี่สักประมาณกี่คน
น่าจะไม่ทั้งหมดไม่มีใครได้เลยค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดห้าหมื่นรหัสนะ
ตั้งแต่ผมลงมานี่ก็ยังไม่เคยได้รับแล้วครับผ่านไปสองเดือนแล้ว ยังไม่ได้รับผลตอบแทนกับการเงิน ครับเดือนที่สามแล้วเดือนไม่ได้รับเงินอะไรมีแต่ว่าเงินเข้าแล้วแต่ว่าไปตรวจสอบตามบัญชี ไม่ได้รับเงินอย่างที่ว่าครับเป็นการอ้างที่ว่าจะจ่ายเฉยๆแต่กาแฟก็ได้แต่รอบแรกครั้งเดียวก็คือจบเลยตามปกติแล้วเขาจะให้ทุกเดือนเขาบอกให้ทุกเดือนพร้อมกับเงินที่จะได้รับหลังจากที่สมัครเป็นสมาชิกแล้ว เราก็พยายามหาสมาชิกเพื่อป้อนเข้าไปให้บริษัทนี้แต่ทีนี้ผลตอบแทนเขาไม่ให้เหมือนที่เขาเคยพูดไว้เคยกล่าวไว้ว่าได้แน่นอนได้จริงได้แท้ แต่จริงๆแล้วนั่นคือการหลอกให้เราหลงเชื่อจากเราเราก็อยากต้องการมีรายได้ยิ่งวิกฤตอย่างนี้เราก็อยากจะมีเงินเพื่อจะ จ่ายค่าเช่าบ้านเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองซ้ำไม่หนำทีนี้เราก็มาโดนอย่างนี้ไปอีกก็ยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมครับ
คุณลุงเสียหายไปเท่าไหร่ของคุณลุง
ก็ ของผมลงทุนไปกับเพื่อนๆนี่เฉพาะของผมก็ทั้ง ลูกเต้าไปรวมแล้วก็เป็นหมื่นแล้วครับผม
ก็คือได้คืนแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะคุณลุง
ก็ยังไม่เคยได้คืนเลยครับ ได้แต่กาแฟครั้งแรกครับ
แล้วแล้วสินค้าไม่ได้เลยเหรอคะ
สินค้าได้แต่ครั้งแรกที่เขาที่สมัครตอนแรกครับ ต่อมาที่เขาบอกว่าจะได้ทุกเดือนทุกเดือนก็คือไม่ได้เลยทั้งเงินทั้งสินค้าครับ
เราได้เข้าไปคุยกับเจ้าของหรือว่านี่ไหมครับ ได้เข้าไปร้องเรียนกับเจ้าของ
ในในในระบบโชว์เงินว่าแต่ไม่เงินไม่เข้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ในระบบโชว์เงินขึ้นแต่เงินไม่โอนค่ะ แล้วก็ผัดมาเรื่อยค่ะ นี่เป็นครั้งที่ห้าค่ะที่เขาผัด ให้เวลามาสองเดือนครึ่งแล้วค่ะ ให้ให้ไม่ใช่ไม่ให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสบริษัทมาสองเดือนครึ่งค่ะ แต่บริษัทไม่เคยจ่าย ผัดไปเรื่อย ผัดไปเรื่อยค่ะ
จริงๆประเด็นคือ
แล้วตอนนี้ยังไปหลอกคนประเทศลาวอีกเยอะมาก
คือจริงๆประเด็นตอนนี้ในยอดเงินที่เข้าไปคอมมิชชั่นเนี่ยจ่ายแค่บางส่วนเนี่ยกลุ่มนี้ไม่ได้เลยแต่ที่ประเด็นคือเขาอ่ะมีการ move ในเรื่องของซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนตัวฟู่ฟ้าแต่ว่าโดยภาพรวมของบริษัทเนี่ยไม่ได้จ่ายผลตอบแทนอันนี้มันเลยเป็นประเด็นสำคัญ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวฟู่ฟ้าไงส่วนตัวฟู่ฟ้ามาก
ซื้อรถเบนซ์สองคันสามคันค่ะ ซื้อบ้านหลังเป็นสิบสิบล้านค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามอบเลยไหมคะ
คือไม่อยากให้ไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกต่อไป
คุณเปียฮะที่บอกว่าได้ได้ได้เงินคืนแล้วเนี่ย
พวกเราก็โดนแล้วครับ
เอาทราบรายละเอียดของเรื่องเงินเงินที่ได้คืนมา
อะไรนะคะ
ที่บอกว่าได้เงินเงินเงินคืนมาแล้วอ่ะ ของคุณเปียเมื่อกี้ที่บอกว่าได้เงินคืนได้ได้เงินแล้วไง เมื่อกี้ที่พูดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณของคุณเปียได้ส่งคุณเปียลงตอนต้นๆไง
ส่วนของคุณของของพี่เปียคนเดียวพี่เปียได้ค่ะ
บอกคุณต้น นั่นแหละแล้วแล้วได้ตอบแทนมายังไงบ้างอธิบายตรงนั้น
อ่าก็ก็พี่เปียแนะนำยี่สิบคนใช่ไหมคะ ผลตอบแทนที่บริษัทอ้างก็คือจะได้สองหมื่นแต่ว่าต้องเสียภาษีห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งพันแล้วก็หัก auto ship บริษัทบอกว่า อ่าไม่ต้องลงทุนอีก เราจะเขาจะหัก auto ship อัตโนมัติ แล้วก็ส่งกาแฟให้แปดกล่องทุกเดือน แล้วเงินก็จะหักเบ็ดเสร็จแล้วก็เหลืออยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ พี่เปียได้ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ แล้วก็จะมีอ่ายูนิสายเลือดยูนิสายเลือดใต้องค์กรพี่เปียเนี่ยมีทั้งหมดพันกว่าคนพี่เปียก็ได้มาตรงนี้ได้มาอยู่ ก็ได้มาประมาณสี่ห้าหมื่นแต่ถามว่าพี่เปียลงทุนไหมพี่เปียก็ลงทุนไปประมาณหกหมื่นก็เท่ากับว่า พอดีไม่ได้เหลืออะไร พอดี เพราะว่าพี่เปียต้องการรายได้ประจำทุก ๆ เดือน เพราะเขาบอกว่าจะให้ทุก ๆ เดือนใช่ไหมคะ แล้วพอเราเห็นเราได้ครั้งแรกปุ๊บเราก็ไปชวนคนที่เรารักทั้งหมดใช่ไหมคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเราก็ไปชวนทุกคนค่ะเพราะเราได้นี่ครั้งแรกพอหลังจากนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบ เมษาที่ทุกคนมาสมัครไม่มีใครได้เลยค่ะ ทุกๆคนเป็นสี่หมื่นรหัสค่ะที่ไม่มีใครได้ค่ะ
แล้วเขาจะทำให้เสียชื่อเสียงประเทศตอนนี้ไปหลอกคนลาวอยู่
ตอนนี้ตอนนี้กำลังไปตั้งกลุ่มที่ประเทศลาวด้วยค่ะ แล้วตอนนี้พอตอนนี้มาปั่นให้ซื้อหุ้นบริษัทด้วยค่ะ ตอนนี้ช็อตต่อมาคือเมื่อสองเมื่อวันที่สามประชุมด้วยให้ให้สมาชิกทุกคนไปซื้อหุ้นได้ ก็ยังมีคนหลงเชื่อ อย่างพี่เปียเนี่ยพี่พี่เปียชอบพูดรุนแรงในไลน์บอกว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่ พี่เปียก็จะถูกเอาเอาออกจากไลน์ตลอดลบออกจากไลน์ตลอด หาว่าเป็นผู้นำที่คิดลบ แต่พี่ไม่ได้คิดลบพี่ให้โอกาสบริษัทมาสองเดือนกว่า บริษัทก็ไม่เคยจ่ายมีแต่ตัวเลขโชว์แต่ไม่เคยมีเงินเข้าบัญชีค่ะ
นี่มีใครแจ้งความบ้างเนี่ย
ยังค่ะก็พามามีเจ้าภาพก็คือต้องขอที่พึ่งสคบค่ะ
ครับ
ขออนุญาตท่านมาที่สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าผอเชิญเลย
ก็ไปไปรับข้างในดีกว่าไปรับข้างในเดี๋ยวไปรับข้างใน
รับข้างในนะ เชิญข้างใน
ท่าน ท่านคะ
อะไรเอ่ย
คนตาบอด
เอาเชิญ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  เอาเลยมานี่มานี่ ให้พี่เข้ามาเจอยืนยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่
รับตรงไหนครับพี่
ไปอย่างนี้เดี๋ยวหันนะเดี๋ยวหันนะผมอยู่ผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมายื่นผมไปอยู่นู้น
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เดินเข้าไปเลย
เออ
หันหลังค่ะ ค่ะเขาถนัดขวาไง นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอออย่างนี้อย่างนี้
โอเค พี่เปียอยู่ไหนคะคุณคนแจเชิญค่ะ
ช่วยเขาหน่อย เอามาแล้วไม่ช่วยเขาเดินเลยเขาตาดี หันหน้าออกมาหันหน้าออกมา
อ่ะ
ตรงนี้ครับท่าน มันเอียงอ่ะท่าน ที่ ครับ อาจารย์ของผม เดี๋ยวแล้ว โดนสีขาว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ตอนนี้บริษัทขายตรงส่วนใหญ่ที่เป็นแบบธุรกิจเขาทำแผนขายตรง เขาจะใช้เทคนิค คือปั่นก่อนพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยมาขออนุญาตแล้วก็มาทำแผนใหม่กันสคบก็ให้ทำแบบไม่ต้องจ่ายเยอะ สุดท้ายก็คือสคบทำแผนง่ายซึ่งเป็นแบบนี้มากกว่าสองเลยถ้าบริษัทที่ลงทุนสอง เขาจะใช้เทคนิคของการมีใบอนุญาตว่าต้องทำแบบนี้นะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะแต่เดิมเนี่ยคือปั่นก่อนคือลงลงเงินปั่นเงินลงเงินเดิม
ที่หมายถึงว่าตอนนี้นี่คือเอกสารที่มอบให้พี่เนี่ย คือในนี้เนี่ยมี
มีใบอนุญาตทั้งหมด
มี มีรูปแบบของการเชิญชวนการโฆษณาอะไรหมดเลย
ใช่ค่ะ มีเลย
มีแชทไลน์มีพูดคุยการจ่ายเจออะไร
มีอยู่ในทำไว้ในแฟลช
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะขอเพิ่มเติมเดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกที
ค่ะถ้าขอเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
คือประเด็นวันนี้ตอนแรกหนูจะไม่ทำแล้วหนูเหนื่อยแต่ว่ามีเป็นกลุ่มผู้พิการทางสายตาหนูอยากให้เบื้องต้นน่าจะ
เดี๋ยว โอเค เราเรามันเป็นหน้าที่อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ จะเชิญ จะเชิญไปยื่นเรื่องแล้วเดี๋ยวอาจจะคุยกันที่
ได้หนูให้ผู้ตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำแต่ว่าหนูอยากให้ท่านช่วยหนู
นะครับพี่
กรณีของผู้พิการทางสายตามีกลุ่ม หนูอยากให้ท่านถือ มือเขาอะค่ะ คือเอาเฉพาะกลุ่มผู้ตาบอดเพราะว่าเดือดร้อนมาก ผู้เสียหายทางผู้พิการทางสายตาประมาณกี่คน หลายหลายคนเป็นหลักสิบสิบกว่าคน คือคุณที่เขาฟ้องหมื่นกว่าแล้วแค่เนี้ยคุณลุงคนเดียวก็หมื่นกว่า
โอเค
คือหนูอยากให้ท่านดูแลผู้พิการทางสายตาตรงนี้ก่อนแล้วกลุ่มอื่นๆผู้เสียหายเนี่ยเยียวยา เพราะว่า เกินเกินเกิน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญที่ไปให้ปากคำนิดหนึ่งนะฮะ
เปียเชิญ
ได้ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราจะบันทึกรวมทั้งพี่ที่เป็นผู้พิการทางสายตานะฮะเพราะว่าเรานะฮะ
ค่ะ
มันคือเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
มันเซนซิทีฟมาก
ค่ะ
คือมันเป็นความเป็นพิเศษเป็น
เพราะเขาบอกเขาเขาปรับแล้วกับสคบ
ปรับ
ปรับแล้วมันจะไม่แล้วเลยหนูไม่ต้องการให้การปรับแล้วแล้วใช้กฎหมายลักษณะเนี้ย เป็นการเคลียร์ตัวเองว่าฉันโดนปรับแล้วนะซึ่งปรับหลักแสนเนี่ยแต่ความเสียหายมันหลักร้อยล้านไงค่ะ
ได้
ก็อยากให้เยียวยากลุ่มผู้เสียหาย
โอเคค่ะ
ได้ได้โอเค
พอพอ
อ่ะ
ได้
ประทีปครับ
เดี๋ยวเชิญ
ได้ค่ะจะดำเนินการยังไงต่อไปคะสำหรับเคสแบบนี้เนี่ย
อ่าพอประทีปก่อน
เดี๋ยวเราดูขอดูข้อมูลในในคำในเอกสารนิดหนึ่งนะฮะนะฮะโดนทั้งในนี้เนี่ยความจริงเนี่ยเราต้องดูอีกทีว่าหลักฐานในนี้เนี่ยมันมีสมบูรณ์ครบถ้วนอะไรบ้างไหมจะดำเนินการอะไรได้บ้างนะฮะนะครับเอ่อกระบวนการของเราเนี่ยเราถ้ามีข้อเท็จจริงที่เราก็จะเชิญ บริษัทเนี่ยเชิญบริษัทเนี่ยมามาให้ข้อข้อเท็จจริงคือต้องฟังทั้งสองฝ่ายแต่ว่าในข้อกฎหมายเนี่ยเรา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 มีข้อมูลบางส่วนอยู่แล้วนะฮะนะครับเพราะว่าถ้าว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการจดทะเบียนแล้วนะฮะแต่ว่าอย่างที่
ได้วันที่สิบแปดมิถุนา
อ่าครับ
แต่เขาดำเนินการสิบเจ็ดมีนาช่วงโควิด
อ่าตรงนี้ข้อที่จริงนี้ก็เดี๋ยวเราจะขอข้อที่จริงในนี้เนี่ยถ้ามีการดำเนินการก่อน เดี๋ยวก็ก็ดูอาจจะดูไปปรับข้อกฎหมายอีกทีว่ามันเข้าข้อกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ
ประมาณกี่วันคะถึงจะเรียกทาง
ซึ่ง เออเดี๋ยวเราจะเร่งรัดให้นะฮะเพราะว่าเคสนี้เนี่ยทางทางท่านเลขาธิการเนี่ยท่านทราบเรื่องทราบเรื่องดีแล้วทราบเรื่องมาเบื้องเบื้องต้นบ้างแล้วนะฮะครับนะฮะ
เขาอ้างนะครับเขาเขากล่าวกล่าวอ้างว่าสมาชิกท่านใดถ้าจะไปแจ้งความเนี่ย เขาจะให้ทนายของบริษัทเนี่ยดำเนินการฟ้องกลับ สมาชิกส่วนมากก็เลยกลัว
เลยไม่ได้มาเยอะเลยค่ะวันนี้
ก็เลยกลัวครับเขาเขาเขาขู่อยู่เขาบอกเขาทนายบริษัทพร้อมที่จะฟ้องกลับกับคนที่ไปดำเนินการกับ
อ๋อฮะ
ไม่
เขา
ก็เลยบอกว่าให้เขามาฟ้องที่กิจอนงแทนไม่ต้องฟ้องผู้เสียหาย
อ่า มันเป็นธรรมชาติของของนี่ฮะก็โดยปกติเนี่ย
ธรรมชาติก็
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกรณีเรื่องเขาก็จะเป็นลักษณะของหลักการลักษณะเนี้ย
จริงๆจะมาเยอะ แต่มาเยอะ แต่ก็จริงๆ
ครับ
ว่าเนี่ยว่าอาจจะมีการฟ้องกลับนะอะไรครับมันมันมันเป็นสิทธิมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของของแต่ละบริษัทอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ
ก็ไม่ต้องมาเยอะ
ค่ะ
ผมว่าแต่ที่นั้นอยู่ที่ข้อเท็จจริงของแต่ละแต่
ครับแต่หลัก
ค่ะ
ที่ที่ที่เราจะจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ฐานหลักฐานเรามีครับผม
ค่ะแต่ที่เรามาวันนี้เราไม่ได้มาฟ้องใครแต่เรามารักษาสิทธิ์ของเราแล้วเรามาต้องการให้สคบตรวจสอบนะคะว่าเขาดำเนินการถูก
ครับ
เขาหักภาษีด้วยนะ
ต้องทำธุรกิจถูกต้องหรือเปล่าหักภาษีด้วยนะคะแล้วหักค่าโอนทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเลยฮะเชิญเลยเดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
ตรวจสอบภาษีเยอะๆ เชิญค่ะเดี๋ยวต้องเขียน เอ้ยขอโทษขอโทษ ใช่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกลุ่มผู้เสียหายนะคะ ก็จะมีตัวแทนแล้วก็มีผู้เสียหายซึ่งเป็น คนตาบอดนะคะ วันนี้ก็มาประมาณเกือบสิบคน ก็มาแจ้งที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หลังจากที่ถูกบริษัทที่ชื่อว่า True Friend นะคะ หลอกให้ลงทุนโดยการที่บอกว่าหลอกให้ลงทุนในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเดือนมีนาคมนั่นเอง ตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มวิกฤตโควิดเลย หลอกให้ลงทุนแล้วก็บอกว่าจะได้รับเงินเดือนเนี่ยต่อเดือน สี่พัน คน โดยการที่จะต้องขายกาแฟแล้วก็คอลลาเจนนะคะ แต่หลังจากที่ได้มีการสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าให้ไปชักชวนคนให้มาร่วมธุรกิจด้วย แล้วก็จะมีการแบ่งเงินให้ด้วยในแต่ละเดือน ถ้าชวนคนมากก็ได้เงินมาก ซึ่งถ้าแนะนำถ้าแนะนำต่อ ห้า คนเนี่ยก็จะได้รับ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็แนะนำต่อ สิบ คนก็ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งราคาเนี่ยมันเยอะมากๆ แล้วทาง ผู้เสียหายเขาก็ได้มีการ ชักชวนกันต่อมาเรื่อยๆ และ ผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนตาบอด ก็ได้มีการคนตาบอดด้วยกันเนี่ยมาเรื่อยๆ ทางผู้เสียหายเองเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีประมาณ ห้าหมื่น เกือบ ห้าหมื่น รหัสนะคะ ที่ลง ลงทุนกับบริษัท True Friend ซึ่ง ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้มาร้องสบค สคบแล้ว ทางเจ้าหน้าที่สคบเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้มีการตรวจสอบบริษัทนี้ ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้มีการลงทะเบียน ขึ้นตรงกับสคบ เบื้องต้นได้รับข้อมูลมาแล้ว แต่ขอเวลาตรวจสอบจะรีบเร่งรัดคดีนี้ให้เร็วที่สุด เนื่องจากเป็นคนตาบอดนะคะ เป็นผู้เสียหาย โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ
พี่แดง เอ่อ รอน เรา เราจะต้อง
สุริยานารี สุริยานารี ห้าหมื่นรหัส ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเองก็อยากจะร้องสคบนะคะ แล้วก็หน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยให้ช่วยตรวจสอบดำเนินการกิจกรรมของบริษัทนี้ว่าให้เป็นว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะคะ รวมถึงจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่า แล้วก็ประมาณความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านบาทนะคะ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย เกือบ ห้าหมื่น รหัสนะคะ รายได้ต่อเดือนก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทคูณกันก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทค่ะ และทางผู้เสียหายเองก็แจ้งว่าหากไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยก็จะดำเนินการร้องทุกข์นะคะไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆอื่นๆอีกรวมถึงสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยค่ะ เพราะว่าผู้เสียหายบางส่วนเนี่ย ได้มีการนำเงินเยียวยาที่ได้จากรัฐบาล ห้าพัน บาทเนี่ยมาลงทุนในกิจการในกิจกรรมดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่สคบนะคะ ตรวจสอบ แล้วเดี๋ยวเรามา ดูว่าคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ